สวัสดีครับผมเบต้านะครับวันนี้อยู่กับ
ผม Naefit นะครับทาดา
หนึ่งเหมือนสมองตายวันนี้นะครับเราจะอยู่ในจักรวาลโลกคู่ขนานนะครับย้อนวัยแต่งตัวแบบยุคโอสคูนะครับ
เดี๋ยวต้องใส่ช่วงในกางเกงก่อนเดี๋ยวผิดธีมเดี๋ยวผิดธีมเขาเพื่อนเขาอุตส่าห์จัดเต็มมาดู
กูบอกให้แต่งตัวเหี้ยดูมึงแต่งมาซะดีเลยแล้วดูกูแต่งเหี้ยอยู่คนเดียวท่าเล่นผิดท่าแรกที่เล่นกันสมัยวัยรุ่นให้พี่เนเปิดเลยเป็นท่าอะไรครับ
ท่า bench press ก่อนเลยยังไม่ได้บอก6ท่าเลย
สาธิตให้ดูหน่อย 6ท่านะครับวัน
วันนี้เนี่ยพูดใหม่วันนี้เราจะมาพูดถึง6ท่าอันนี้มันก็พูดเลย
นี้เราจะมาพูดถึง6ท่าเล่นกูพูดไปแล้ว
ยังไม่ได้พูดถึงท่าแรกนะครับท่า bench press ท่านี้รู้กันอยู่แล้วนะครับสร้างกล้ามอกแต่เมื่อก่อนเนี่ยที่ผมฝึกผิดและตอนนี้ก็ยังเห็นมีคนฝึกผิดอยู่นะครับข้อผิดพลาดแรกเลยคือเวลาเล่น bench press แล้วลงไม่สุดนะครับถ้าลงไม่สุดเกิดอะไรขึ้นกล้ามเนื้อทำงานได้ไม่เต็มที่นะฮะ ข้อผิดพลาดที่2เลยเวลาดัน bench press จำไว้เลยนะครับให้เราแอนอกไว้บีบสะบักตลอดเวลา แล้วกดไหล่ไว้ตลอดอย่าให้หัวไหล่ ขึ้นมาแบบนี้ไม่อย่างนั้นเนี่ย
นี่กูไม่โดนใช่ไหม
ใช่ถ้าแบบนี้เนี่ย
โอ้โห
เมื่อก่อนผมเล่นอย่างนี้แล้วดู หัวไหล่หน้าผมนะครับแทนที่จะไปโดนอกกลายเป็นเข้าไหล่หน้าเยอะมากๆเลย
ไม่แสดงว่ากูเล่นถูกมากเลยนี่
ก็เอาเป็นว่าเวลาเล่นในถูกอย่างแรกลงให้สุดให้บาร์แตะอกเลยแต่ไม่ใช่การพักบาร์นะแค่แตะให้เรา range of motion หรือให้กล้ามเนื้อมันทำงานได้เต็มช่วงอย่างที่สองนะกดไหล่ไว้ตลอดเวลาเวลาดันเนี่ย ให้นึกถึงแต่ข้อศอกอย่างเดียวเลย บีบเข้ามาแล้วเกร็งกล้ามเนื้ออกนะครับไม่ควรจะ เอาหัวไหล่ออกมาแบบนี้ไม่งั้นเนี่ยไหล่หน้าทำงานหมดเลยถั่วต้มนะครับผม ถั่วต้ม
โอเคตา อะไรของมึง
เหมือนมากินก๋วยเตี๋ยว
ผมจะสอนท่าสองท่าที่สองเนี่ยเขาเรียกว่า reverse twist curl นะครับ
เหมือนกินก๋วยเตี๋ยวเลย
มึงเล่นเร็วนี่จับมาอันนึงเมื่อก่อนนะผมเล่นผิดตรงที่แบบระยะมันไม่สุดนะครับ reverse twist curl เนี่ยอย่างนี้เลยแล้วเหมือนกับทำดิ นี่เหมือนขับ CBR แข่งกันเลยนะครับก็คือแข่งกับเพื่อนว่าใครได้จำนวนเล็บเยอะกว่ากันนะครับแล้วก็เล่นกันอย่างนี้ แล้วคิดว่าแม่งจะโดน คือโคตรขี้เลื้อนเลยโดนไหม
มึงพากูมาทำอะไร
กูเล่นอย่างนี้กับเพื่อนไงสมมติไงมันเป็นเพื่อนกูนี่ไงแข่งกัน
อ๋อ ต้องทำด้วยเหรอ ท่านี้กูไม่เคยทำ
CBR ใช่เหรอตอนวัยรุ่นท่าโปรดกูเลยเนี่ยคิดว่าแม่งโดน forearm แล้วเล่นอย่างเงี้ยคือแบบ ไม่รู้ได้อะไรนะครับก็
เอาเล่นถูกเล่นไง
เล่นถูก
สอนเขาได้แล้ว
กูเล่นถูกไม่ดูก่อน นี่เอาแขนนะครับวางลงนะครับลงไปให้สุดแล้วก็ขึ้นมานะครับให้เยอะๆไม่ใช่แบบระยะขึ้นมาไม่สุดอย่างนี้นะครับแล้วก็เราเขย่าอย่างนี้เนี่ยมันเหมือนกับเราขาดการเกร็ง
แรงเวียงแรงเวียง
เป็นเหวี่ยงซะมากกว่าอย่างเงี้ย
ก็คือขึ้นลงช้าๆเอาแบบเอา feeling ถูกไหม forearm
ใช่
เอาไว้งัดข้อเพื่อนใครงัดข้อแล้วแพ้เพื่อนเนี่ยฝึกพวกท่า forearm นี้ตอบโจทย์เลย
มาท่าที่3นะครับสำหรับใครหลายคนที่พูอัพแล้วจะไปแข่งกับเพื่อนเน้นจำนวนเนี่ยท่านี้เลยนะครับไม่พลาดกันทุกคน
เดี๋ยวให้ดูหลังชัดๆว่ามันผิดยังไง
นี่นะครับเวลาเราดึงขึ้นไปเนี่ย
อึ๊บ เห็นไหมไหล่ห่อเข้าไปแล้วก็ยกสะบักด้วยเห็นไหมครับท่านี้ต้องจริงๆที่ให้ถูกเนี่ยถ้าทำอย่างเงี้ยมันจะไปโดน trap ตรงเนี้ยที่เบจิต้า trap ใหญ่ก็เพราะท่านี้แหละ
เอาแท็บดึง
ไม่เมื่อก่อนเล่นผิดไง
เออ
เล่นถูกเล่นยังไงเอา
นี่
นี่วิธีเล่นถูกคือเชิดอกตลอด เวลาพอเราเชิดอกแล้วเนี่ยการทำงานของกล้ามเนื้อปีกจะมาทำงานแทนทันทีเลยแทนที่จะเป็นพวกกลุ่มสะบักด้านบนพวกบ่าตรงนี้ก็ปีกจะได้บานไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะปีกทู่แบบเบจิต้า นี่ประมาณเบ่งประมาณแค่ประมาณ 50% ถ้าเบ่งเต็ม 100% คือมันจะเลยไปถึงสี่แยกตรงนั้นนะแล้วรถมันจะติดพอรถติดก็แบบการจราจรติดขัด ท่าที่4นะครับ cable fly ท่านี้
เคเบิล
ถูกแล้ว
มึงเสียฟัน
เอาใหม่ท่าที่4นะครับ cable fly
เออ
คือท่าที่ยอดฮิตมากๆเวลาเล่นอกกันนะครับท่านี้เป็นท่าปิดในการฝึกอกของผมเหมือนกันนะครับเวลาเล่นผิดเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดจาก เราจะเอาหัวไหล่มาเหมือนท่าเล่นอกเลยจำไว้ว่าเวลาเล่นอกทุกครั้งเนี่ยบีบสะบักแอนอกไว้ตลอดดึงไหล่จากที่โผล่มาด้านหน้าอย่างนี้นะครับบีบไปด้านหลังนี้เลยพอเวลาเรายืดเนี่ยสังเกตดู อกจะถูกยืดออกแบบเต็มที่เลยนะครับแปลว่ากล้ามเนื้อทำงานมากที่สุด
ระยะมันสุดใช่ไหม
แล้วเข้ามาแล้วเก่งโดยที่เวลาลงสุดแล้วเนี่ยใช้น้ำหนักไม่ต้องหนักมากนะถ้าเราใช้น้ำหนักหนักเกินเนี่ยอกหมดแรงเราจะเอาไหล่มาทันทีเลยตามธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นแล้วให้เล่นน้ำหนักเท่าที่เรา control ได้เล่นพวกเคเบิลอย่างเงี้ยไม่ต้องเล่นหนัก ยืดสุดนะครับกดลงมา
อ่ะขอสาธิตผิดอีกที
ผิดก็คือปึ้งหรือบางทีเนี่ยดันเป็นแบบนี้ละ
เออใช้แขนแล้ว
ใช้แขนก็คือมุมเนี่ยมันเป็นมุม fly มุม fly ก็คือ การเปิดออกแบบกลางออกแบบนี้นะครับงอข้อศอกเล็กน้อยแล้วกดลงมาจะไม่ใช่การดัน
เอออย่างนี้ไม่ได้
แบบนี้มันจะไปเหมือนท่า bench press
เออ
ไม่เหมือนกัน ยังไงก็
หล่อจังวะ
โอ๊ยไม่มีผมไม่เสย
ท่าที่5นะครับตอนนั้นยุคประมาณปีหนึ่งผมฝึก deadlift เลยนะครับแต่ฝึกพิสดารสัสๆเลยคือ จับลงไปอย่างนี้นะครับไม่ใช้ขาเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับก็คืองัดขึ้นมาอย่างเงี้ย อย่างนี้เลยนะครับขาตึงลงปุ๊บปึ้งขึ้นมาตึงปึ้งนะครับแล้วสักพักก็ไปนั่งโซฟาแล้วบอกเพื่อนโดน สัสแล้ว <laughs> โดนเล่นได้ประมาณจำได้ว่า 2-3 เดือนนะครับแล้วก็เลิกไปเลยนะเพราะว่ารู้สึกว่าหลังแม่งกระดูกกูจะไปเกิดแล้วนะครับมึงใส่รองเท้าให้ดีเลยสัตว์มึงโดนนะไอ้เหี้ย
กูเป็นนักบาสวันเนี้ย
เออ
กูเป็นนักบาสวันนี้สตีเวนเคอร์รี่รู้จักไหม นี่เป็นไอดอลเลยนะไอดอล
เลบอม
เลอบอนไหม
เออเลบอน
เลอบอน
เอาสอนให้ถูกก่อนดิ
เวลาชูดให้ทำงี้
เออ เดี๋ยวสอนให้ถูกก่อนมึงนี่นะครับเวลาเล่น deadlift ของผมเนี่ยคือเล่นตามมีตามเกิดนะครับก็
มึงว่าแต่กูแล้วมึงดูรองเท้ามึงเนี่ยมึงสรุปมึงจะเป็นนักบาสหรือนักบอลหรือมึงเป็นนักวิ่งมึงเอาสักอย่าง
เป็นนักรัก อยู่แบบนี้ช่องกู นี่นะครับ
ไม่
deadlift ผมไม่ต้องสอนเลยสัตว์ ท่าเหี้ยกูยังไม่รู้เลยท่าอะไร
เอายิง ท่า row machine row
โล เอามุมไหนเขามีระดับไงนี่มีสองมุมเห็นไหม เราเล่นยังไงเล่นให้ผิด
ดู
นี่นะครับกลัวไม่โดน
นี่ กลัวไม่ได้กลัวไม่ได้
ไม่โดนก็คือไปทั้งตัวเลยนะครับงัดมาหมดเลยนะครับท่าที่ถูกควรเล่นยังไงพี่เน
ค่าที่ถูกเนี่ยเอางี้เอาตั้งแต่การจับบาร์เลยจริงๆบาร์เนี่ยเห็นไหมมี2มุมให้จับจริงๆจับได้หมดเลยจับนอกได้ในหมายความว่าอะไรเอาลองดึงดูดึงแบบถูกนะกางศอกออกปั๊บ แล้วบีบสะบัก คือมันจะได้ปีก <laughs> ทำไมต้องทำหน้าดีๆการทำแบบนี้เนี่ยเวลาดึงถ้าเรากางศอกออกเนี่ยแทนที่มันจะไปโดนปีกเป็นส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไปโดนกล้ามเนื้อ
กูรอไงกูเล่นท่าถูก
trapezius หรือว่ากล้ามเนื้อพวกเกาะที่เกาะตามกลุ่มสะบักตรงนี้ถ้าเรากางศอกออกในมุมนี้นะครับแต่ว่าถ้าเราจับในได้นอกหมายความว่าอะไรเอาจับในแล้วดึง
ถ้า แคบ อย่างนี้
หนีบข้อต่อเข้าหาลำตัวเข้าปีกนะครับเก่งแต่ถ้าถามว่าเมื่อกี้บิดตัวไปอย่างเงี้ยบิดไป ดึงแล้วบิดอย่างเงี้ยไม่ต้องการบิดตัว twist ตัวมันก็
ไม่ได้เหรอสุดระยะไม่ดีเหรอ
สุดระยะในมุมที่ให้กล้ามเนื้อทำงานสุดระยะก็พอไม่ต้องทั้งตัวสุดระยะสุดระยะแค่ปีกเงี้ยเห็นไหมปีกยืดสุดแล้วเอาดึงปุ๊บแล้วหดปึ้งแล้วเก่งแค่นี้พอ
อ๋อ ดึงมา 100% ใช่ไหมหลังมันสุดแล้วแต่ถ้าไปอย่างนี้คือ
ใช่ ไปอย่างเงี้ยก็คือแรงเอวแถมกล้ามเนื้อหลังล่างด้วยปวดหลังล่างอีกแล้วระยะที่ดึงเนี่ยจำไว้เลยว่าใช้ข้อศอกดึงมาปั๊บ
เอว กลัวไม่โดนอีก
เอาเท่าที่ไหวนะบางคนถ้าเล่นสองข้างพยายาม
ใช้ข้อศอกดึง
ดึงดีๆถ้าเล่นข้างสองข้างแล้วไม่โดนอ่ะลองเล่นข้างเดียวดูผมว่ามันโฟกัสได้ดีกว่า
อีกมือนึงก็จับตรงนี้ไว้ใช่ไหมประคองไว้เพื่อไม่ให้ตัวเองโกง
ใช่แล้วเก่งท้อง
แล้วดึงมา
ใช้ศอกดึงอย่าใช้แขนดึงนะไม่งั้นเข้าหน้าแขนหมด พอแล้วกลับบ้านครบแล้ว
อีกท่าหนึ่ง
ท่าสุดท้ายนะครับคือท่า Stiff Leg Deadlift นะครับเราจะใช้บาร์เบลก็ได้หรือดัมเบลก็ได้ท่านี้จะโดนกล้ามเนื้อหลังขาแต่ถ้าฝึกผิดเนี่ยมันจะปวดหลังแล้วฝึกแล้วไม่โดนหลังขาเลยวันนี้จะมาทำให้ดูว่าเวลาเล่นผิดแล้วเล่นยังไงนะครับมุมที่ผิดเราอาจจะไปฝึกแล้วมันจะเป็นมุมของ Deadlift ได้เหมือนกัน อย่างนี้ นี่คือมุมของ Deadlift ก็คือสะโพกเนี่ยเราจะพับลงไปทำมุมองศาเยอะหน่อยนะครับอันนี้คือ deadlift ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้แต่ว่ามันจะไม่โดนหลังขาสักเท่าไหร่ถ้าอยากให้โดนหลังขาเลยเนี่ยก็คือ
target เราจะเอาหลังขาใช่ไหมวันนี้
ใช่เราจะโน้มตัวไปด้านหน้ายกสะโพกขึ้นนะครับเข่าอยู่ตำแหน่งเดิม
ต้องเล่นยังไง
ลงไปแล้วรู้สึกว่าหลังขาเรายืด หลังจากนั้นกลับเข้ามาแล้วพับกล้ามเนื้อก้นเก็บเข้าไปนะครับ ลงไปช้าๆเห็นไหมฮะหลังจะต้องตรงด้วยนะครับเมื่อไหร่ที่หลังงออย่างเงี้ยความเสี่ยงอาจจะเกิดทันทีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเกร็งท้องไว้ตลอดทุกช่วงของการฝึก
ก็คือขางอนิดนึง
ใช่
ใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้ลงงอจนแบบเหมือนมุม
ใช่ เป็น deadlift ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็หลังจะต้องตรงตลอดแล้วเกร็งท้องตลอดด้วยถ้าเราไม่เกร็งท้องแล้วเราเล่นหนักๆเนี่ยพอท้องเราไม่ได้เกร็งปุ๊บกล้ามเนื้อหลังล่างไปรับภาระทั้งหมดทันทีอาจจะทำให้เจ็บได้นะครับ
deadlift นี่ถูกไหม
ถูกตีนอกจากท่าออกกำลังกายที่ผมกับเบสได้สาธิตไปเนี่ยจริงๆมันจะมี เดี๋ยว นอกจากท่าที่สอนไปนะครับเป็นท่าที่ <coughs> เดี๋ยวแป๊บนึงเมื่อก่อนฝึกผิดใช่ไหม
อะไรของมึง
แต่ที่คนส่วนใหญ่จะฝึกผิดถูกไหม คลิปนี้ <laughs> เอาใหม่
กูเอาเนี่ยลง
ก็นอกจากท่าที่ได้สอนไปนะครับเป็นท่าที่ผมแชร์จากประสบการณ์ตัวเองแล้วก็เบแชร์จากประสบการณ์ตัวเองก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับเพื่อนๆนะครับแต่นอกเหนือจากท่าออกกำลังกายพวกนั้นแล้วเนี่ยจริงๆไม่ควรจะไปเล่นท่าอะไรที่มันพิสดารท่าออกกำลังกายจริงๆเป็นท่าหลักมีไม่กี่ท่าหรอกครับแบบท่าเล่นขาก็มี squat leg lunge leg extension leg curl ก็มีท่าหลักๆพวกนี้แหละอาจจะมี deadlift stiff leg deadlift ก็มีแค่ 5-6 ท่าเราไม่ควรจะไปเล่นท่าอะไรที่มันดู advance จนเกินไปเพราะเมื่อไหร่ที่เราฝึก movement ที่เราแบบไม่ชัวร์และไม่ชินแล้วก็ไปดูจากอินเทอร์เน็ตมาท่าพวกนั้นบางทีมันก็อาจจะเป็นท่าที่เอาไว้
สีสัน
สีสันทำให้ดูมีสีสันอาจจะแบบ
ถ่ายแล้วแบบเท่หล่อ
มันอาจจะไม่ต้อง advance ถึงขั้นอะไรแบบนี้ก็ได้เพราะว่าท่าพวกนี้มันอาจจะเป็นท่าที่เขาเรียกว่าเป็นเชิง functional มากกว่าเอาไว้แบบแต่ว่าถ้าบางทีเราไม่รู้มุมแล้วเราไปฝึกเนี่ยมันค่อนข้างเสี่ยง
ไม่ เจ็บฟรี
หรือบางทีเทคนิคต่างๆเช่นแบบยก front raise ไหล่หน้าขึ้นมาแล้วมีบิดซ้ายบิดขวา
แล้วมี squat ด้วย
ยกขึ้น แล้วมีแบบ
ลงไป squat อีก
อะไรอย่างเงี้ย ใช่มันถ้าเราลองมองดูจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือท่า front raise
ใช่
กับท่า squat ก็คือท่านี้ใช่ไหมแต่เราเอามารวมกัน
แต่พอยเราไม่รู้ว่าจะเอาส่วนไหนก็คือมาถึง front raise ไปแล้ว squat เข้าไปอีก
เพราะฉะนั้น
คือเหนื่อยก่อนจะได้ส่วนนั้น
คือถามว่าผิดไหมไม่ได้ผิดหรอกแต่ถ้าเป้าหมายเพื่อนอยากจะเล่นท่าไหนแล้วให้มันถูกต้องแล้วเอาชัวร์ที่สุดอะอย่าเพิ่งเอามารวมกันก่อนจนกว่าเราจะมีประสบการณ์มากพอ
แต่ยิ่งสมมติเราอยากได้ไหล่หน้าอย่างเดียวเนี่ยเทียบกันนะผมทำอย่างนี้เอาพี่เนทำแบบเมื่อกี้ดิ
แบบไหน
แขนนั่นแหละเนี่ยอย่างเงี้ยใครโดนไหล่กว่ากัน สักพักมีคนตอบพี่เนว่าไหล่แม่งใหญ่กว่า <laughs> ผมก็ได้ไหล่มากกว่านะครับเห็นไหมมันก็ทำงานแต่ไหล่อย่างเดียวไม่ต้องไปลงภาระที่ขานะครับคือถ้า advance เนี่ยที่เพื่อนๆเห็นมันก็อาจจะแบบไม่ตรงเป้าหมายเรานะเวลาเราจะสร้างกล้ามก็แบบ ไหล่ก็ไหล่นะครับให้จบๆไป
ถูก ใช่ขาก็ขาเล่นแบบนี้ดีกว่าเราโฟกัสได้ง่ายด้วยแล้วก็มันตรงกับเป้าหมายในการสร้างกล้ามเนื้อก็คือฝึกให้น้ำหนักที่เราแบกได้ดีกว่าเพราะจริงๆแล้วถ้า squat อย่างเงี้ยเบต้าเล่นได้100 กว่าโล แล้วสิ่งที่จะทำให้เรารูปร่างเปลี่ยนอ่ะก็คือความสม่ำเสมอวางโปรแกรมฝึกตามโปรแกรมจริงๆนะครับเช่นแบบสัปดาห์หนึ่งเราเล่นเวท 3-6 วันอย่างเงี้ยก็เล่นให้ครบทุกส่วนอย่าไปทิ้งส่วนใดส่วนหนึ่งแบบไม่อยากเล่นขาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยสุดท้ายก็ต้องมานั่งแก้แบบพวกเราอีก
จบคลิปแล้วสำหรับวันนี้ก็
สะบัดผมด้วยสะบัดผมด้วยคุณตายใส่กิ๊บมา
จบคลิปแล้วสำหรับวัน
นี่ใช้แชมพูอะไร
ประคำขี่ควายบอกว่ามันที่อะไรจบคลิปแล้วนะสำหรับวันนี้ก็ถ้าใครไม่เชื่อว่าประคำขี่ควายแม่งดีรักษาผม <laughs> เหี้ยอะไรไม่รู้พอจบคลิปแล้วนะวันนี้ถ้าใครไม่เชื่อว่าถ้าผิดเนี่ยมันขลังยังไงนะครับแนะนำให้ลองให้เต็มที่นะครับให้ลองให้กระดูกสันหลังเคลื่อนเลยแล้วเราก็จะรู้ว่าไม่ควรทำอย่างนั้นนะครับเท่ไหม
ถ้าดูช่องผมก็จะถูกเลยแล้วไม่ต้องทำผิดเลยอันนี้ผมพูดเฉยๆว่าช่องผมเป็นแบบนี้ช่องอื่นผมไม่รู้
ไม่ของเราต้องสอนให้คนแบบเจ็บปางตายกันไงแล้วเขาจะได้รู้ไงว่าแบบไม่ควรทำอีกแล้วอ่ะ แบบ deadlift จนหางแม่งงอกมาเลยอ่ะเพื่อนสันหลังแม่งแบบผุดออกมาเลยจะได้หายไปเลยนะครับ
สะบัดแล้วก็ปิดคลิปได้แล้ว ดูผมใครผมสวยกว่าผมใครดูมีน้ำหนักกว่า
โชคดีไม่มีหนี้สวัสดีครับมึนสัตว์คลิปเพี้ยนี่